แล้วจุดรวมพลคนตี
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
ห้า สวัสดี พี่แอมพี่โบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
O'er the fields we go, laughing all the way.
โอ
The bells on bobtail ring, they make our spirits bright.
้ ห่างหายไปหลายวัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี ครับ
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
อึ๊บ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 โอ้โห
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
ไปครับไปได้เวลาได้เวลา rolling ครับตีห้า rolling
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ครับจุดรวมพลคนตีห้าหน้าร้านสุดใจหลังวัดนาพร้าว
Jingle bells, jingle all the way.
5 นาฬิกากับ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
2 นาทีแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกัน week สุดท้ายของปีแล้วไปกันครับไปกัน Rolling ครับ rolling
A day or two ago,
Cycling at 5 ศรีราชา
I thought I'd take a ride,
rolling
and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
rolling 5 นาฬิกากับ 7 นาทีแล้ว
The horse was lean and lank,
มาแล้วมาแล้วปากซอยคอยรักโครงโรงฟักไข่
misfortune seemed his lot.
นะครับ 5 นาฬิกากับ 11 นาทีเชิญเชิญเชิญ วัยรุ่นปากซอยเชิญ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 จ้าแม่โบเชิญเชิญมามามาพี่แอมมา ไปครับป่ะ สุขอยู่กับเส้นทางสร้างสุขของเรา สัปดาห์ สุดท้ายของปี 67 แล้วนะครับ พวกเรา คนรักปั่นคนรักสุขภาพเรียกว่าออกปั่นจักรยานออกกำลังกาย ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ปลายปีแล้วนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธ ที่ 25 ธันวาคม 2567 ตรงกับ แรม 10 ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงโอ้โหให้ข้อมูลเชิงลึกเลยนะ เรียกว่า บรรยากาศวันนี้ มวลอากาศรู้สึกอุ่นขึ้น นะ ที่ผ่านมาหายไปหลายวัน เพราะว่า ถูกความขี้เกียจครอบงำจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น อ๋อตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาโม้ได้เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้ สภาพอากาศ คาดเดาประมาณสัก20 21 องศาได้ประมาณนั้นโอ้โหเย็นก็เปิดแอร์ที่บ้านนี่ เปิดแอร์ยังแถว24 25นะตอนนี้20 21 องศาโดยประมาณอ่ะ ไปครับ ปั่นเพื่อสุขภาพ ทางราบริมอ่างกัน สีสันปั่นสุข ในวันสีเขียว 5 นาฬิกากับ 15 นาทีแล้ว หน้าวัดตะโปหลักกิโลใหญ่ๆ มาแล้วครับมาแล้ว มาตามนัด ตื่นตี 4ปั่นตี 5จักรยานบางพระไม่มาไม่รู้ โอ้โหนี่เลยครับ พอได้มีแหงนะ สุดท้ายวลีของเขา คือ คำของคนคนนี้เลยครับ วันนี้เขายืมใช้อยู่ พักหนึ่งพักหนึ่ง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับหมดเอ็ดดี้ตี 5อ่ะไปครับไปสร้างสุขไปด้วยกัน สุขปลายปีสัปดาห์สุดท้ายของปี 67 แล้วนะครับดูแลสุขภาพกันจะได้ไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นและมีความสุขกันนะครับหมั่นดูแลสุขภาพกัน สีสันปั่นสุขในวันสีเขียว โอ้โหบรรดาขาแรง ตั้งลำแถวสองไปแล้ว นำโดย สอนหิรันลูกบ้านใหญ่ โอ้โห ไปไปไป เราก็ ไปตามแรง ตามกำลังของเรา ปั่นแค่ไหวปั่นแค่ไหวโอ้โหห่างปั่นไปนาน เรียกว่า ถูกความ ขี้เกียจครอบงำจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ตอนนี้ก็ กลับมาแล้ว สภาพอากาศอุ่นขึ้นแล้ว นะครับ ประมาณ20 องศา 21 องศาได้ อ่ะ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะครับ ปั่นนิดนิดหน่อยๆพอ เรียกว่าให้เลือดลม ไหลเวียนดีสุขภาพดีก็ตามมา คอนเซปต์ง่ายๆนะ ปั่นประมาณ 40 กิโล โดยประมาณทั้งไปและกลับนะครับขอบคุณหมดเอ็ดดี้ด้วยนะครับสร้างสุขไปด้วยกันเก็บภาพบรรยากาศให้กับเพื่อนๆไปด้วยกันขอบคุณครับ